สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง สู่ผู้สู่คนคือเก่าพี่น้องครับ
พ่อกับฟุกครับฟุกตีพาแซ่บวันนี้กะ
บ่ได้พ้อกันหลายมื้อแล้วพี่น้องมา มื้อนี้เฮาบ่ต้องเว้าหลายเด้อพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็ได้ตำมันปลาหมึกพี่น้อง โอ้ยเป็นตาแซ่บขนาดเลย มาพี่น้องหิวข้าวแล้วพี่น้อง <laughs> แต่ว่าก็สิกินในดอกหรอกบ่ต้องกินข้าวใส่ดอกพี่น้องละเป็นตำ
เป็นซั่วหมึก
มามา
<coughs> นี่ครับพี่น้องครับ
ตำซั่วนะครับ
ซั่วหมึกใส่อ่าหอมเปรย์
โอ้พี่น้องเบิ่งอันนี้ ผักกาดกรอบผักสลัดกรอบ
อืม มามามาครับมาแซ่บๆน้ำกันเลยครับ บ่ได้เฮ็ดหลายมือบ่ได้พ้อกันหลายมือครับ
โอ้ยากหลายอย่างครับพี่น้อง ยากหลายอย่าง
ครับ พี่น้องก็เสียครับก็ได้ ซอย เพราะว่าก็บ่ว่ากันเนาะครับพี่น้องครับ <laughs> หลายมือครับ ทั้งที่สูบน้ำใส่หน้าปัง มา อืม อืม อืมนัวดีเนาะ
อืม
อืม ส่วนมือกล้วย
น้ำปลาแดก
มือกล้วยปะเนี่ยฮะ
น้ำปลาร้านัวดี
อืม อันนี้ส่วนหนวดครับ
ไม่ได้กินโดนแล้ว
ตัวใครตัวใส่ข้าวโพดเนาะ <laughs> มาพอก็จัดสัวเลยครับมื้อนี้ อืม
หิวพี่น้อง ไม่ต้องบอกหลาย
อืม ตัวใหญ่ครับมื้อนี้ ตัวตัวใหญ่ อืม อืม ผ่านครับแซ่บ
โอ้โห สลัดกรอบ สะออนขนาดเลยครับ
เมื่อวานนี้ไป งมหอยครับพี่น้องครับหอยจูบ <laughs> หอยจูบตัวบางไง อยู่สา สูบใส่น้าปังครับสาหลวง สีแห้งแล้วล่ะครับ เหลือบ่พอศอก
เบิ่งได้สิสูบใจแล้วมัน
เลยมา เอามาน่ะ พักคืนหนึ่ง ก็เลยมาออมโอ้แซ่บดีครับมื้อนี้ว่าจะพัก
ไฮไลท์เนาะ
หอยหลาย ผู้ใดกินหอยนี่มางมเอาเลยครับ หอยจูบ
จุบเนื้อหอยขม
อืม อืม
หวานดีนะครับ ผัก
ผักแบบนี้ต้องไปเฮ็ดยำสลัด
ผักกรอบๆเลย
หรือว่าพันพันเมียนปนินเนาะ
อืม
นี่ ครับ
ตัวใหญ่ปลาหมึกเนาะ อืมอ่ะส่วนหาง
กรอบดีขนาดเลยครับ
อืมอืม
เผ็ดดีครับ <laughs> ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ อืม ใบแบบนี้เหรอครับพี่น้องครับเพิ่นเฮ็ดอ่าเมี่ยงหอยแครง สลัดกรอบแบบนี้มันจะบ่ขมครับ สลัดแบบนี้หา หาสิขมนี่ยากครับ ไปกินมาเนี่ย
แซ่บ แซ่บต่างหากเนาะ
อืม อืมสดเอาเลยป่ะ
<laughs> สดน้ำ
อืม
อืมคักขนาดเลยครับ
เหงาหนึ่ง <laughs> กินบ่เบิด อืม
จวดจวด
ครับ เหลือเครื่องหมดเลย อืม อืมแซ่บเนาะ สุดยอดครับ
คักขนาดเลยพี่น้อง
อืมน้ำเพิ่ม
คันกินข้าวไส้บ่เบิดแต่กินครับแต่มันนี่โอ้
อันนี้เป็นแนว
บ่เหลือ
แนวกับแกล้มครับ บ่แม่นแนวอ่ากินกับข้าว
อยากออกเผ็ดหน่อยนึง โอ้จวดพี่น้อง บ่ได้พบได้พ้อกันหลายมื้อ
ต้องขอโทษขออภัยครับพี่น้องครับนึกว่าบ่แม่นว่าเซาเฮ็ดเด้อครับพี่น้องครับ หายากครับ
เอา มื้อนี้ผมกับน้องฟุกกะสิขอตัวลาไปก่อนเด้บาดนี้พี่น้องครับ
เดี๋ยวเบิ่งครับคลิปหน้าสิเฮ็ดหยังหรือว่าสิอัปเดตให้ให้เบิ่งเพราะว่ากะมื้อนี้ก็เริ่มเฮ็ดแล้วเนาะมื้อหน้าเริ่มเฮ็ดแล้วครับ
มื้อนี้ผมกับน้องฟุกกะขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ